ดุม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  ดุมดุม ดุม ดุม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 โอ้ ท่า จ้าดาเท่าสองเรานี่ของเท็ดดี้ เข้าท่าไหมล่ะ ตามผมมาเลยครับทางนี้ อ๋อโอ้ถึงแล้วโอ้รอนี่นะ มาแล้ว จานนี้เหรอ ไม่เหรอ <laughs> ต้องจานนี้ โอ้จัดซะหน่อย อ๋อ กินเลยสิ อืม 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 อ๋อ อืม อืม เอาเท็ดดี้ขออันหนึ่งนะ แน่ใจนะโอ้ โอ้ช่างมีน้ำใจ มีน้ำใจจริงๆเลย อืมอืมอืม อืมอย่างได้ไหม อืมอืมอืม อืม ต้องดูทีวี เปิดเลยนะเดซี่โอ้ โอ้อยู่ไหนอะ ใจสิมันต้องอยู่แถวนี้สิ โอ้ ไปไหนนะ จริงเลยนะแถวนี้ โอ้ เอ้ย อ๋อโอ้ไม่อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้ โอ้โอ้ให้ตาย โอ้ อืมอ๋อโอ้ มีคนโล เออ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ เปลี่ยนที่นั่งใหม่ไหม ท่านี้เลยเชิญครับโอ้ โอเคโอ้ ลงไป อะไรเนี่ยเอาโอ้ย โอ้ย โอ้ อืม
คนบ้าเอ้ย
โอ้ โอ้
อ๋อฮะ อืม
โอ้ โอ้ สนุกสนุกสนุก เดินหน่อยสิเดินหน่อยเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้า เดินเดินสิ โอ้ยตาย โอ้
โอ้ผิดฉัน
เออ โอ้ อืม โอ้ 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 ฮ่าใช่ดิใช่ดิ
จะซื้อหรือเปล่าครับคุณ
โอ้เนี่ยโอ้นี่นี่นี่ ฮะ อะไรโอ้โอ้
เสียใจครับ
อืม อืม อ่ะ ว้าวจริงจัง อ่ะ อ่ะ โอ้ อ๋ออ๋อ อ้าว โอ้อ่ะ โอ้
โอ้ อืมสวยดีนะ จ่ายมาโอ้
อ่ะ เราจะขายนี่เราจะขายนี่เราจะขายนี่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 เราจะขายให้หมดเลยและนี่และนี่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  นี่ด้วย
อืมฮะ
โอ้นี่นะโอ้ โอ้อันนี้ก็ขาย นี่ขาย
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ ผมมีของหลายอย่างมากมาย
อยากได้
ไปพ้น
นี่ครับ
ไม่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 อย่าอย่าอย่าไม่ไม่ ไม่ไม่ อ๋อ อย่าร้องนะอ๋ออ๋อ อ๋อ แผ่นนี้เดียวนะโอ้แผ่นนี้เดียวเนี่ย โอ้โถ่
เออนี่เท่าไหร่ครับนี่
เท็ดดี้ เท็ดดี้เท็ดดี้กลับมานี่ เอาเท็ดดี้ขึ้นมาเลย
10 บาท
เร็วเร็วเร็วเอาเท็ดดี้มาสิเร็วเร็วเข้า
ไม่ได้ เงินมาก่อน
โอ้โห โอ้จริงๆเลย น่าเลือด ขอบใจ
แม่คะหนูได้เงินมาแล้ว
เท็ดดี้ยังจะมาแบบนี้อีกนะรู้ไหมฮะ โอ้
ออกรถได้
หยุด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 อย่างน้อยน่าจะเอาโซฟาไปด้วยนะ
<coughs> ขอโทษนะ นี่ <coughs> เท่าไหร่ครับ
สาม
อ๋อ300เหรอ อ่ะ
อ๋อ สามสาม ขอโทษครับขอโทษขอทาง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 หน่อยนะขอทางหน่อยนะ
เนาะ โอ้สวย
สวยดีนะเนี่ย
ทำไมดิทำไมดิ
ใช่
สีก็เหมาะด้วยเข้ากับรูปตรงผนังเลยจริงไหมดูนี่สิ
ใช่ใช่สวย
สวยเนอะ
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์คุณนาย
มิสเตอร์บีน
บีน
ใช่ใช่แล้ว
เราสนใจนี่อะค่ะ
โซฟาเหรอครับอ๋อ
ใช่
โอ้
ขอบคุณนะคะ อะไรอ่ะ
โซฟานี้ เหม็นมาก ไม่ แต่ว่า คือแต่ว่านะ
อะไร
โอ้
ทางนี้ครับรับรองว่าผมว่าน่าถูกใจคุณมากกว่านั้นเนี่ย
ตัวนี้ ยังไง
ไม่เป็นไร
คุณทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย
ขอโทษค่ะ
เบาะเหรอ
อยากซื้อเบาะใบนั้นจังอะค่ะ
คุณจะซื้อเบาะต่างหากแล้ว
อ๋อใช่
นะ ทางนี้ทางนี้
โอ้ ดีใจเท็ดดี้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  โอ้โหนี่เลยนี่ อ๋อ
เฮ้ยไปหรือ300 ปอนด์
โอ้ โอ้นี่
โอ้เงินสดด้วย ระวังระวังยกกันระวังหน่อยโอ้โอ้โอ้ยหนักจริงๆโอ้
ขอบคุณ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ โอ้ไม่ โอ้รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเฮ้ยช่วยเอาโซฟาไปด้วยสิเนี่ย โอ้โห
<coughs> มิสเตอร์บีนเอาไป
อือฮึ โอ้โอ้โอ้ อ่า โอ้ อ่า ฮ่า อ่าเรียบร้อย โอ้ ฮะ ฮะฮะเฮ้ยไม่อยากเชื่อจริงๆอ่ะอ๋อ อ๋อ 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 อ๋อ
นั่นเหรอเฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้ โอ้นี่สินุ่มไหมนุ่มเลยเนาะ โอ้โอ้ อ๋อ มันหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ โอ้ไม่ โอ้ไม่
อืมอืมอ่าอืมอืมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว อืม
มันยังอยู่ โทษนะโซฟาตัวนั้นไอ้นั่นอยู่ไหมไอ้นั่นน่ะฮะโอ้โอ้ไม่ โอ้ไม่หยุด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  อ๋อทำไมทำแบบนี้อะฮะโถ่
ผมขายให้ลูกค้า
เอ้ย อ๋อเหรอหยุดหยุดนะ
เอออืม